ชาญชัยใจเย็น พระประเทศเกาะเกร็ด 26 ปี
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชาพรพงษ์วันนี้รายงานของเราทำเรื่องการรณรงค์สถานที่ท่องเที่ยวเกาะเกร็ดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแผนผังเกาะเกร็ด นะคะ ก็วันนี้ลุงจะมาแนะนำให้เรารู้จัก
นะ7 หมู่บ้านถึงตำบลเราไม่เหมือนกัน เกาะเกร็ดเราเปิดการท่องเที่ยวเมื่อพ.ศ. 40 สมัยก่อนเนี่ยเกาะเกร็ดเราไม่ได้เป็นเกาะเกร็ดนะ สมัยก่อนเนี่ยเกาะเกร็ดเราเนื้อที่จะติดกัน ทีเนี้ยชาวมอญก็ถูกตีทัพแตก คนไทยก็ถูกตีทัพแตกชาวมอญมาช่วยไทยกู้ชาติได้มาใช่ไหม ก็มาอาศัยเมืองไทยอยู่ สามโคกปทุมอยุธยาพระประแดงราชบุรีนั่นคือมอญไทยรามัญนะครับถ้ามอญของเราเป็นมอญไทยรามัญนี้เราจะนุ่งจูงกระเบนใส่เสื้อลายดอกผ้าขาวม้าผ้าไหลถ้ามอญพม่าจะนุ่งโสร่งสีแดงใส่เสื้อสีขาวเป็นรูปตัวหงส์ วัดปรมัยนี้ชื่อเดิมวัดปากอ่าว รายการที่ 5 มูรณะใหม่เป็นวัดปรมัยยิกาวาสที่พระเทพเสด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จนะครับ เจดีย์เอียงนี้จริงๆเขาเรียกว่าเจดีย์โมเตาเพราะน้ำมันซ้อมมันเลยสุด นะฮะ ในวิหารจะมีพระนอนพระประจำจังหวัดนนท์พระนนทมุนินทร์พระไสยญาติหลังโบสถ์จะมีชเวดากองนะครับนี่คือหมู่ 7นะครับเดินเรื่อยมาพ.ศ. 40 ก็เป็นการท่องเที่ยวคือนายพชรินทร์โรจน์พานิชเขาของงบมา25 ล้าน ทำถนนเส้นนี้รอบเกาะ นะพ.ศ. 40 เปิดการท่องเที่ยวตอนนี้ก็เป็นตลาดเรื่อยมา ถ้าวัดไผ่ล้อมนี้วัดไผ่ล้อมนี้จะเป็นมอญพม่ามอญสังขะ จะนุ่งสลงสีแดงแต่เสื้อสีขาวเป็นรูปตัวหงส์นะครับ หลังโบสถ์จะมีชเวดากอง นะฮะ เรื่อยมาคือวัดเสาธงทองที่คุณยืนอยู่นี่คือหมู่ 6วัดเสาธงทองเราจะมีเจดีย์มุมไม้12 ยอดคอระฆัง เจดีย์ทรงกลีบมะเฟืองต้นยางใหญ่ที่สุดจังหวัดนนท์อายุ200 กว่าปี300 กว่าปี ในนี้จะมีพี่สองกุมารผมจุกแม่ตะเคียนแม่นางกวักนี่คือหมู่ 6เลยไปด้านนี้จะเป็นการเกษตรพื้นบ้านหมู่ 5หมู่ 5จะมีวัดไทยอีกวัดไทย คือวัดมะขามทองเป็นวัดล้างเทศกาลสงกรานต์ต้องทำบุญมันก็หมดเขาถือว่าเป็นวัดสมัยกรุงศรีอยุธยา จะมีลูกนิมิตสมัยก่อนลูกนิมิตนี้เราไม่ใช่ปั้น จะเป็นก้อนหินก้อนใหญ่4 ลูกก็เรียกก้อนหินศิลาแลง หลวงพ่อเติมเติมเงินเติมทองนะครับได้ไปเป็นการเกษตรพื้นบ้านโฮมสเตย์รีสอร์ท พอมาหมู่ 4 หมู่ 5อีกวัดจันทร์สมัยก่อนวัดจันทร์เนี่ย เราก็เป็นวัดล้าง สมัยก่อนพระเราไม่ใช่ปั้นใช้แกะด้วยหินทรายเป็นฐานเป็นตัวเป็นเศียรเอามาต่อกันหลวงพ่อต่อหลวงพ่อเติมหลวงพ่อเพิ่มหลวงพ่อพูน เรื่อยมาคือมาหมู่สี่หมู่สี่จะเป็นการเกษตรพื้นบ้านรีสอร์ทโฮมสเตย์แปลงสาธิตไร่ชาลางแดงนะครับ เรื่อยมาพอมาหมู่สาม หมู่สามจะเป็นชุมชนไทยมุสลิมผ้าบาติกผ้าไหมเยบัวเป็นหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์โอท็อปนักเรียนนักศึกษาทุกสถาบันทุกมหาลัยกันตรงนี้นะครับจากถนนลงไปติดชายแม่น้ำเลย เรื่อยมาออกมา หมู่สามอีกวัดสารกุลนี้มีพระอาศัยวัดสารกุลนี้เป็นวัดไทยขึ้นชื่อลือนามหนุมานหลวงพ่อสุนเกจิทั่วราชอาณาจักรที่เอาไปสักเอาไปใช้ติดตัวติดหลังติดหน้าอกกันเห็นไหมก็มาขออนุญาตวันนี้นะครับวันนี้เป็นต้นฉบับครั้งปู่ย่าตายายวันนี้จะไม่สักจะเป็นเครื่องรางของขลัง
ก็จะเข้าไปไหว้พระที่วัดเสาธงทองก่อนนะคะทุกคนตามเข้ามาเลย การตักบาตรข้าวสาร การตักบาตรข้าวสารนะคะก็จะมีประมาณ ตามวันเกิดใช่ไหม ตรงนี้นะคะก็จะเป็น เครื่องครัวถวายวัดนะคะกองละ99 บาทขายถูกกว่าซื้อข้างนอกอีกนะคะทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้เลย มาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเจอกับแผ่นยันดวงเททองหล่อหลวงพ่อธงทอง หลวงพ่อทองคำกองละ20 บาทเท่านั้นนะคะ ก็เป็นการเขียนแผ่นทองนะคะ แล้วก็ใส่ประจำพระประจำวันเกิดใช่ไหม นะคะ ประมาณนี้เลย แล้วก็ตรงเข้ามานะคะ ก็จะเจอกับ เป็นการเขาเรียกว่าอะไรเขียนแผ่นกระเบื้องนะคะ ประมาณนี้เลย ก็เราอาจจะทำไม่หมดนะคะ เพราะว่าวัดในรอบเกาะเกร็ดเนี่ยเยอะมากนะคะ ทุกคนก็มีทั้งหมด 6 กิโล 20 เมตรนะคะ ทุกคนแล้วก็ต้องวนทั้งหมดเลยนะคะ มาตรงนี้นะคะก็จะเจอกับ พระ ก็วัดเสาธงทองนะคะ โบราณสถานที่สำคัญในวัดเสาธงทองนะคะ ก็คือวิหารวัดเสาธงทองนะคะ แล้วก็เจดีย์นะคะ เนื้อหาของ วิหารวัดเสาธงทองนะคะ จะเป็นประตูหลงรักปิดทองเป็นรูปทวารบาจีนนะคะ ก็เป็นเจดีย์สมัยอยุธยาขนาดใหญ่เป็นเหลี่ยมย่อมุมมีเจดีย์บริวารอีก 12 องค์เรียกว่าพระสุตังเจดีย์นะคะ รูปทรงสง่างามด้านข้าง พระอุโบสถนะคะ มีเจดีย์อีก 2 องค์นะคะ องค์หนึ่งนะคะ เป็นเจดีย์ทรงระฆังกลม อีกองค์หนึ่งนะคะ เป็นเจดีย์หน้าตาแปลกทรงไม่เหมือนใครนะคะ องค์ระฆังทำเป็นภูบางทีชาวบ้านเรียกเจดีย์ทรงมะเฟืองสมัยอยุธยาเจดีย์ทรงระฆังกลมนะคะ ต่อมานะคะ เดิมชื่อว่าวัดสวนหมากนะคะ เป็นวัดโบราณสมัยกรุงศรีอยุธยาสร้างโดยชาวมอญซึ่งได้มาอยู่ที่เกาะเกร็ดนะคะ ในสมัยกรุงศรีอยุธยาเดิมมีต้นหมากเพิ่มอยู่เต็ม จึงเรียกว่าสวนหมากหมอกเรียกมอญเรียกว่าเพียตลานนะคะ แปลว่าตะวันตกเพราะอยู่ทิศตะวันตกของเกาะเกร็ดนะคะ